ดาวอาร์มาเกดดอนถูกลุกรานโดยพวกเคออส ตอนที่ดาวอาร์มาเกดดอนถูกบุกโจมตี ก็มีลัทธิ Chaos Cultist จำนวนมหาศาลโผล่กันออกมามากมาย โดยพวกมันเรียกตัวกันเองว่า Children of Sanguinary Unholiness บุตรแห่งการนองเลือดอันไม่สิ้นสุด พวกมันได้ทำการอัญเชิญ Demon of Khorne ออกมาจำนวนมหาศาล พร้อมกับกองทัพ Space Marine World Eater การบุกแบบสายฟ้าแลบทำให้เหล่าผู้คนบนดาวอาร์มาเกดดอนถูกฆ่าตายไปเป็นจำนวนมาก แต่ผู้คนบนดาวก็สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปสู่เหล่า Spacewolf ได้ และเมื่อโลแกนกริมนาได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ จึงได้ออกเดินทางไปที่ดาวอาร์มาเกดดอนในทันที ซึ่งในขณะนั้น โลแกนเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็น Chapter Master มาได้แค่เพียง สี่ ปี หลังจากที่ Chapter Master คนก่อนที่มีนามว่าซิกวอลกริมแฮมเมอร์ได้ถูกลอบสังหารของพวกซักคิวบัสแห่งดูคารี ก่อนที่ซิกวอลจะสิ้นใจ เขาได้เอ่ยปากชื่อนามโลแกนกริมนาออกมา และบอกกับผู้ติดตามของเขาว่าโลแกนจะต้องเป็นผู้รับช่วงต่อจากเขา หลังจากที่เขาได้จากไป ทุกคนใน Spacewolf ก็ต่างเลือกโลแกนอย่างไม่มีข้อกังขา ในขณะที่โลแกนกำลังเดินทางมา ได้เกิดประตูมิติวาร์ปขนาดยักษ์เกิดขึ้นบนดาวอาร์มาเกดดอน มี demon ขนาดยักษ์ตัวหนึ่งเหยียบหัวของยานลำหนึ่งออกมาจากวาร์ป ทุกคนบนดาวรู้ได้ทันที สิ่งนั้นหาใช่สิ่งใดนอกจากไพรมาร์ค angron หนึ่งในบุตรขององค์จักรพรรดิผู้ทรยศ และกลายเป็นสาวกของเทพแห่งโลหิตคอน angron ได้ออกมาจากวาร์ป เตรียมพร้อมที่จะออกมาอาละวาดอีกครั้ง โดยมี Greater Demon ของคอนอีก สิบสอง ตนที่อยู่รอบๆทำหน้าที่เป็นองครักษ์ ด้วยความแข็งแกร่งของพวก demon ทำให้ทั้งดาวอาร์มาเกดดอนแทบจะถูกทำลายในทันที อีกทั้งเหล่าผู้บัญชาการระดับสูงก็เป็นพวกเคาติส ทำให้ระบบป้องกันครึ่งหนึ่งของดาวก็ถูกทำลายไปด้วย ผู้คนที่อยู่ในทวีปอาร์มาเกดดอนพรามก็ต่างอพยพไปในทวีปอาร์มาเกดดอนเซคันดัส พร้อมไปเข้าร่วมกับ ดี พี เอฟ หรือกองกำลังป้องกันดวงดาวของจักรวรรดิ จนทำให้การป้องกันกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง บนแม่น้ำของดาวที่มีชื่อว่าเชลอน และแม่น้ำสไตส์ตอนนั้นโลแกนได้นำกองทัพของ Spacewolf จำนวนมากมาถึงที่หมาย โลแกนรีบสั่งให้กระจายกำลังในทันที เพื่อไปช่วยเหลือทหารที่กำลังต่อสู้ ซึ่งก็ถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงฝีมือของเขาในฐานะ Chapter Master ได้เป็นอย่างดี ส่วนทางฝั่งของ angron ก็ได้ทำลายอนุสาวรีย์ของดวงดาว พร้อมกับยกรูปปั้นขององค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติออกมาทำลาย เพื่อเป็นการสื่อว่าจะไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆ หรือใครหน้าไหนที่จะมาทำให้ผู้คนบนดาวดวงนี้รอดไปได้ ซึ่งในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ ผู้คนบนดาวอาร์มาเกดอนจำนวนมหาศาลได้ล้มตายมาจากการมาของ angron แล้วการต่อสู้ก็ได้ปะทุขึ้นทางตะวันออกของแม่น้ำเซรอน ส่วนทางแม่น้ำสไตน์ก็ต้องปะทะกับ angron ที่นำทัพเหล่า demon จำนวนมหาศาลบุกทะลวงผ่าแนวทหารเพื่อไปทำลายไฮฟ์อินเฟอร์นัสและไฮฟ์เฮลริช ซึ่งเป็นทั้งเมืองขนาดใหญ่และเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ของดาวอีกด้วย โดยโลแกนที่กำลังต่อสู้อยู่ก็เริ่มคิดว่าการต่อสู้นี้มันเสี่ยงจนเกินไป ในตอนที่โลแกนได้ยินเสียงร้องคำรามของ angron มันทำให้โลแกนถึงกับเหงื่อตกในความน่ากลัวนั้น โลแกนเลยจำใจต้องติดต่อหาเหล่าอินควิซิเตอร์ เมื่อทางอินควิซิเตอร์ได้ทราบเรื่อง แถมยังรู้อีกว่า demon ที่บุกมาคือ angron พวกเขาเลยส่งอินควิซิเตอร์ลงไปทั้งหมด สามสิบ คน พร้อมกับ Grey Knight อีกหนึ่ง company มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า ตน พวกเขาได้ออกเดินทางจากดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์เพื่อจะไปช่วยเหลือโลแกนที่กำลังต่อสู้อยู่อย่างยากลำบาก และหลังจากที่ Grey Knight ได้มาถึงดาวอาร์มาเกดอน ก็ได้มี Grey Knight หนุ่มคนใหม่ที่มีนามว่าไฮเปอเรียน ผู้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านพลังจิตมากกว่าพี่น้องคนอื่นๆของเขามาก แต่สิ่งหนึ่งที่ไฮเปอเรียนไม่มีคือความกล้าในการรบ เขาเป็นคนที่หวาดวิตก หวาดระแวงเกือบทุกอย่างในการต่อสู้ ทำให้เหล่ารุ่นพี่ของเขาต้องเป็นคนนำในการต่อสู้อยู่เสมอ ไฮเปอเรียนได้มองดูดาวอาร์มาเกดอนบนอวกาศด้วยความรู้สึกวิตกกังวล แต่กัปตันเทรามาโอเรเรียนที่เป็นอาจารย์ของไฮเปอเรียนได้มาปลอบเขา เพราะเทรามาได้รู้ว่าลึกๆในใจของไฮเปอเรียนเป็นคนที่รักเพื่อนและกล้าหาญมากแค่ไหน ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่เขาสามารถผ่านบททดสอบสุดหินและกลายเป็น Space Marine ได้ จากนั้นเหล่า Grey Knight ก็ได้ออกไปไล่สังหารเหล่า demon แห่งคอนจนพวกเขามาหาโลแกนได้สำเร็จ เมื่อไฮเปอเรียนได้ไปเจอเข้ากับโลแกน เขาเองก็ประหลาดใจมากๆถึงความแข็งแกร่งของโลแกน โดยก็มีพรรคพวกของโลแกนอีก สิบสาม ตนที่กำลังยืนรอพวกเขาอยู่ด้วยบาดแผลและเลือดที่เต็มตัว จากนั้นเทรามาก็ได้เดินไปแนะนำตัว นามของข้าคือเทรามาโอเรเลียน กัปตันบรรทุกที่สามแห่ง Grey Knight ผู้ปกครองฟากฟ้าสีดำอัศวินแห่งดาวไททัน โลแกนได้เดินมาหาเทลามาพร้อมกับดมกลิ่นของเทลามาเล็กหน่อยจากนั้นก็ยิ้มที่มุมปากเหมือนเป็นการสื่อว่าเทลามาแนะนำตัวได้ห่วยแตก แล้วเหล่าลูกน้องของโลแกนก็ถึงกับหัวเราะกันดังสนั่น โลแกนได้หันมาบอกกับเทลามาขออภัยพอดีลูกน้องของข้าพวกเขาอารมณ์ดีกันไปนิดหน่อยนะ จากนั้นโลแกนก็ได้ตกลงว่าพวกเขาจะแยกกันไปก่อนให้เหล่า Grey Knight ต่อสู้กับเคออสส่วนโลแกนจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมกับกองกำลัง Armageddon Steel Legion เพราะโลแกนรู้ดีว่าเหล่า Grey Knight นั้นไม่สามารถออกไปปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนได้ หลังจากแยกกันไม่นาน โลแกนก็นำ Spacewolf เข้าไปปะทะกับพวก Demon หลังจากทำการต่อสู้ไปสักพักโลแกนได้ออกคำสั่งให้ถอนกำลัง พวก Demon ก็ได้ตามโลแกนมาโดยที่ไม่ได้สังเกตอะไร เพราะว่าพวกมันนั้นกระหายการฆ่าฟันอยู่แล้ว และเมื่อมันตามมาก็พบว่า Spacewolf ได้หายกันไปจนหมด กว่าจะรู้ตัวก็ถูกล้อมโดยเหล่าทหารมากมายพร้อมกับโลแกนที่ยืนอยู่อีกฝั่ง จากนั้นโลแกนก็ได้สั่งระดมยิงจนมีเหล่า Demon จำนวนมหาศาลถูกส่งกลับไปยังมิติวาร์ป ทางฝั่ง Grey Knight ได้แยกตัวออกมาเพื่อรอปะทะกับ angron ไฮเปเรียนได้มองเห็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์จากระยะหลายกิโลเมตร พร้อมกับเหล่าลูกน้องมันตั้งสิบสองตน ตอนที่ไฮเปเรียนเห็น angron ในครั้งแรกก็เกือบจะตั้งสติไม่อยู่ เสียงคำรามของ angron ทำให้เหล่า Grey Knight ปวดหูเป็นอย่างมาก ในตอนที่ไฮเปเรียนกำลังตกใจอยู่นั้น กาเลโอหนึ่งในเพื่อนของไฮเปเรียนได้มาเรียกสติของเขา พร้อมกับบอกว่าอีกไม่นานการปะทะจะเริ่มขึ้นแล้ว พอการปะทะได้เริ่มขึ้น ไฮเปเรียนก็ได้เห็นพี่น้องของเขาถูกปีศาจองครักษ์ของ angron ฉีกร่างไปต่อหน้าต่อตาแต่ไม่นานเหล่าองครักษ์ของ angron ก็ถูกสังหารและก็ถูกลากกลับมิติวาร์ปไปจนสิ้น บัดนี้เหลือแค่เพียง angron เพียงผู้เดียว ไฮเปเรียนที่เห็นว่า angron เหลือตนเดียวก็คิดว่า Demon ตนนี้มันน่าจะมีความหวั่นๆอยู่บ้าง แต่ทว่าความจริงมันกลับไม่เป็นเช่นนั้น angron ที่เห็นกลับหัวเราะออกมา นั่นทำให้ไฮเปเรียนตกตะลึงเป็นอย่างยิ่ง แล้ว angron ก็ได้พุ่งเข้าปะทะกับ Grey Knight ด้วยความรวดเร็ว Grey Knight กลุ่มแรกนำโดยเทลามาเข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวกันให้กับหน่วยของไฮเปเรียน แต่ก็มี Grey Knight บางตนพลาดท่าถูกดาบแบล็กเบลดของ angron ฟันเข้าใส่ ซึ่งการฟันครั้งนั้นเพียงครั้งเดียวก็ทำให้เหล่า Grey Knight ตายไปทั้งหมดห้าตนในทันที ส่วนทางกาเลโอและไฮเปอร์เลียนพร้อมกับตนอื่นๆก็หยิบหอกพลังงานและขว้างเต็มแรงไปตามข้อต่อส่วนต่างๆของ angron โดยเน้นไปที่ข้อมือเพื่อหวังหยุดการโจมตีและการเคลื่อนไหวของมัน แล้วก็มีหอกอันหนึ่งแทงเข้าไปที่ข้อมือของ angron ได้สำเร็จ พวกเขาได้อัดพลังจิตเพื่อให้กระแสไฟฟ้าแล่นเข้าไปยังร่างกายของ angron จนร่างกายของ angron หยุดนิ่งเพราะไฟฟ้าแรงสูงที่กำลังช็อตร่างของมัน เหล่า Grey Knight ได้รีบเข้าไปลุมสังหาร angron แต่นั่นก็ไม่พอที่จะล้ม angron ลงได้ มันได้ลุกขึ้นมาเหวี่ยงเหล่า Grey Knight ไปคนละทิศคนละทาง ความแรงในการเหวี่ยงทำให้ Grey Knight บางตนตัวขาดในทันที ตอนนั้น ไฮเปอร์เลียนโชคดีที่รอดชีวิตมาได้ ก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ไฮเปอร์เลียนได้เหลือบไปเห็นชายร่างสีทองตนหนึ่งกำลังจ้องมองมาที่เขา ก่อนที่ชายคนนั้นจะหายตัวไป โดยตอนนั้นไม่ใช่ไฮเปอร์เลียนคนเดียวที่เห็น แต่ angron เองก็เห็นชายร่างทองคนนั้นด้วย ไฮเปอร์เลียนเองก็มั่นใจว่าชายร่างทองคนนั้นคือองค์จักรพรรดิที่ลงมาดูเขาต่อสู้กับ angron ผู้เป็นบุตรต้องสาปขององค์จักรพรรดิและในตอนนั้นเองไฮเปอร์เลียนก็รู้สึกเหมือนกับว่ามือขององค์จักรพรรดิกำลังกอดเขาอยู่ หัวใจของไฮเปอร์เลียนได้เต้นสั่นละลัวกระหน่ำขึ้นมาเป็นเหมือนจังหวะกลองด้วยความโกรธของเขา ทุกอย่างสงบนิ่ง ไฮเปอร์เลียนได้ชูมือพร้อมกับไม้เท้าพลังจิตของเขาขึ้นมาชี้ไปที่ angron ไฮเปอร์เลียนใช้พลังจิตของเขาในการพยายามหยุด angron เอาไว้ angron ที่รู้ว่าไฮเปอร์เลียนที่อยู่ตรงหน้าพยายามใช้พลังจิตเพื่อที่จะรั้งตัวเองไว้ มันเลยพุ่งเข้ามาหมายจะสังหารไฮเปอร์เลียน แต่ก็มี Grey Knight ตนหนึ่งมารับการโจมตีนั้นไว้แทน จนทำให้ Grey Knight ตนนั้นตัวเละจนไม่อาจจะจำได้ ไฮเปอร์เลียนที่เห็นดังนั้นก็โกรธยิ่งกว่าเดิมเร่งกระแสพลังจิตของเขาให้แรงขึ้นไปอีก จนร่างของ angron เริ่มขยับช้าลงเรื่อยๆ ตอนนั้นเองที่กาเลโอพร้อมด้วยเอนคาลาดัสและมาลคิเอล ได้เอาหอกพลังงานพุ่งเข้ามาแทง angron ตรงข้อมือของมันซ้ำไปยังจุดเดิมจน angron คำรามออกมาดังสนั่น ในตอนนั้นไฮเปอร์เลียนได้ใช้พลังจิตอันมหาศาลของเขาหยุด angron เอาไว้ แต่เขาก็เริ่มที่จะทนไม่ไหวเพราะเขาไม่เคยปลดปล่อยพลังสุดตัวแบบนี้มาก่อน ในตอนนั้นสายตาของเขาเริ่มพร่ามัว น้ำลายฟูมออกมาจากปาก กล้ามเนื้อทางล่างเริ่มเป็นตะคริว หัวใจเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ ไฮเปอร์เลียนรู้ตัวว่าถ้าเขาดึงพลังจิตมามากกว่านี้ เขาตายแน่ แต่ไฮเปอร์เลียนยังไม่ยอมหยุดที่จะใช้พลังจิตของเขา เขาบอกกับตัวเอง ข้ากำลังจะสิ้นใจด้วยอะไรแบบนี้น่ะเหรอ ถ้าข้าตายด้วยตัวข้าเอง แล้วข้าจะเสียใจกันไปเพื่อสิ่งใด จากนั้นไฮเปอร์เรียนได้เร่งพลังจิตของเขาให้มากกว่าเดิม จนเหล่า Grey Knight ทุกตนที่ได้เห็นไฮเปอร์เรียนพยายามหยุด angron ก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ตาของไฮเปอร์เรียนเริ่มมีแสงสว่างออกมาเหมือนกับภาพของดวงตาขององค์จักรพรรดิ จนในที่สุด ดาบทมิฬของ angron ได้ระเบิดออก แรงของการระเบิดทำให้เศษดาบพุ่งเข้ามาปักตามร่างของ angron จนทำให้มันคำรามออกมาเป็นเสียงที่ดังกระหึ่ม แล้วไฮเปอร์เรียนที่ฝืนใช้พลังจิตมากเกินไปได้ทรุดลงกับพื้น ก่อนที่ภาพสุดท้ายจะได้เห็น คือหัวหน้าเทรามาได้กระโดดออกมาขวาง angron ที่กำลังพุ่งเข้ามาหาตัวเขา หลังจากที่ไฮเปอร์เรียนได้สติขึ้นมา Grey Knight นายหนึ่งได้พาไฮเปอร์เรียนมารักษา ไฮเปอร์เรียนได้ถามเทรามาอยู่ที่ใด ซึ่งพวกเขาได้ตอบด้วยสีหน้าอันแสนเศร้า ทั้งเจ้าและก็เขาคือวีรบุรุษของเรา แต่ว่าท่านเทรามาได้สิ้นสุดหน้าที่ของเขาแล้ว นั่นทำให้ไฮเปอร์เรียนถึงกับเสียใจ ที่รู้ว่าเทรามาได้ออกมาสละชีวิตเพื่อปกป้องเขาไว้ ซึ่งไฮเปอร์เรียนก็ถามต่อว่า angron หายไปไหนแล้วในบัดนี้ Grey Knight ตนนั้นก็ได้ตอบกลับไป หลังจากที่ดาบของ angron หักโดยฝีมือของไฮเปอร์เรียน มันทำให้ angron อ่อนแอลงเป็นอย่างมาก ซึ่งเทรามา กาเลโอได้สิ้นใจ ส่วนเอนคาราดัสก็นอนโคม่าอยู่ข้างๆ มันคาดิเอลเสียขาไปข้างหนึ่ง แต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถกำราบ angron ส่ง angron กลับเข้ามิติวาร์ป แต่ว่าเหล่าพี่น้อง Grey Knight ของไฮเปอร์เลียนเหลือรอดกันแค่ สิบสาม ตน จาก หนึ่งร้อยเก้า ตนที่ได้ออกรบในศึกนี้ ซึ่งตอนนั้นเองที่เหล่า Grey Knight ก็ได้รับข้อความจากโลแกน ว่าขอบคุณที่ไม่โผล่ออกไปให้เหล่าทหารและคนธรรมดาเห็น พร้อมกับชื่นชมในความกล้าหาญของพวกเขาที่ได้ต่อสู้กับไพรมาร์ค angron ในตำนาน และยังสามารถเอาชนะมาได้ เพื่อช่วยชีวิตมนุษย์อีกหลายล้านคนที่อยู่บนดาว เป็นการแสดงถึงความสามารถของเหล่า Grey Knight และความสามารถของ Chapter Master หน้าใหม่ คือโลแกนกริมนา ทุกอย่างมันดูเหมือนจะจบ แต่มันหาได้จบแบบนั้นไม่